นะบอกว่าฟ่าวๆนะขอกระดานขอกระดาน ขอกระดานจะเขียนให้
แสดงว่าฝันดีคักแม่นบ่มาดาม
แม่นค่ะฝัน ได้เป็นตัวเลยนะ
อืมแลนไปเอากระดานติ
เดี๋ยวแล่นไปเอา
เอา
มาดามบอกว่า
กระดานนู้นที่ไหน
จ้าขอ
ฝ้าวเข้า
ตาย
กระดานขอกระดาน
มาฝ้าวเข้ามา
เร็วๆเด้อไปเอากระดานน่ะอย่าล้มอย่าลุกเด้อ
พุ่นน่ะแล่นเอาพุ่นน่ะ
ใบแน่บ่ได้บ่ยกไม้ยก
บ่
เอากระดานเขียนด่วน
ใบเขียนให้เลยเดี๋ยวเอาเลยมีสดบ่
ฝันเมื่อคืนบ่ครับนี่
ฝันจังไดฝันบอกเขาฝันนี่ฟัง
แม่นฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
ฝันเมื่อคืน
ก่อน
หลังจากที่แบบว่าอาบแสงจะ อาบแสงจันทร์แล้วเนาะเมื่อคืนแสงจันทร์เนาะวันที่ 7เนาะ
อืม
สุริอะไรนะ
บางคนเพิ่นก็อาบน้ำมนต์เด้
สุริย
อืม
อืม
คาตบ่
เขาเอิ่นกบกินเดือนบ่
อืม
แม่นค่ะสมัยก่อนก็แบบนั้นล่ะ
เมื่อคืน โอ้ครับ
เมื่อคืนนี่เคาะอยู่เมื่อคืนเคาะอยู่ป้องป้องป้อง
ผมก็เคาะคือกันแหละ
แต่
ผมก็เคาะผมไปปลุกพวกเขาเคาะมาขึ้น
เคาะ
อันนี้ก็เอาอันพวกซุ้มมันอิหยังก็อันบ่แม่นซุ้มเนาะโอ้บ่ผิดโทษหลาย
อืม
ครับ
ๆก็พวกหินพญานาคหินหยังเฮาออกมาอาบ
อืมเอาออกมา
อืม
เป็นความเสื่อนะครับ
เป็นจังไดลุกขึ้นมาเคาะเลย มาบอกเพิ่นว่าจังไดล่ะ
มื้อนี้อยากฝันแห้งมื้อนี้โอ้ฝันแล้ว
ค่ะ ฝันแล้วฝันแล้วฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
อืม
อยากเขียนแห้ง
อืม
เออ
เขียนให้เลยงวดนี้
แต่ว่าเพิ่นมาแบบว่ามาเป็นแบบว่าเป็นพี่สาวนะ
ครับ
มาเป็นพี่สาว
คือจังงวดแต่เนาะที่ว่าเป็นพี่สาวแล้วมาบอก
อืม
แต่ว่างวดนี้จำได้นะว่าตัวนี้
อืม
ตัวเดียวเด้
จ้ะ
ตัวเดียวแต่ว่าเฮา แต่ว่าถ้าเพิ่นให้เป็นตัวคือเป็นตัวแหมเฮาก็ไปคิดเอาเนาะวิเคราะห์เอา
จ้ะ จ้ะ
โอ้ยเพิ่นคืออยากให้แห้งเถอะเนาะขอกระดานกระดานคือสาดจักหน่อยแท้
ใช่ล่ะโจ้ยจะมันอยากได้เด้กระดาษนี่จะมันอยากได้เด้มันว่า
เออ
อ้าว
โอ้ยอยากให้เออ
อยากเขียนแล้ว
เปล่าแล้ว
อยากให้เราเป็นสั้นๆยุ่นแม้แต่
อยากเขียนแล้ว
อ่า
ว่าเกิดคือสาแท้จังซี่แม่เพิ่นหิวข้าว
ครับ มือเป็นสั่นๆอยู่อยากเขียนแล้วว่าซั่น
หิวเข่าโอ้
เออเขา
หิวข้าว
บ่แม่นสั่นเนี่ยสั่นหิวเข่า
ก็เลยขอกระดานบอกก็บ่บอกใบก็บ่ใบ
สันหิวเขาโอ้
เป็นสั้นๆอยู่ว่าสั่น
อันนี้บ่ทันกินคือกันนี่
เป็นสั้น
บ่ทันกินคือกัน
สั้นบอกท่านได้กินคือกันได้เดี๋ยวนี้
ๆบ่ เตี้ยโอ้ยบ่กินน้ำเหลวเนาะมันหน่อย
<laughs> โอ้ยอยากปล่อยแล้วจนมือสั่นนะคะ FC
เอาผู้ใดถือกแล้วมาเลี้ยงเขาข่อยเด้อบ่ได้เฮ็ดหยังทั้งสิ้นแต่ว่ามันจะมารอบหน้าซื้อเขาวมาเลี้ยงข่อย
โอเค
อ่ะ
โอเคสิกินหยังมาดาม
ถ้าเอาปลาเผา
ปลาเผา
พอ
อืม
โอ้จัด
อยากกินปลาเผา
ปลาเผาแม่น
ไป ได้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 จัดไปเลยจัดเต็ม
โอ้ เนาะ
เดี๋ยวจะตังซื้อใหม่เอง
ถือกแล้วมุเจ้าต้องซื้อปลาเผามาสู่ข่อยกินบัดนี้ข่อยบ่ให้เด้บัดนี้
น่ะ
ฟังไว้เด้อคนสุรินทร์
บัดนี้บ่ให้
อ่า
ทีวี
จำไว้เด้อ
คันถึกนะ
เอาละ
ถือแล้ว
คัน
<laughs>
ปลาเผาเด้อปลาเผา
ถึกเนาะ
ไหวถึกแล้วเนาะ
อ่า
ข่อยก็มาขอกินย้อน
ถึกตั้งแต่มื้อนี้ไปแล้วยาวไปเลยมื้อเจ้าซื้อไปเลยตัวนี้เลขตัวนี้มื้อเจ้าซื้อสู้ทุกมื้อทุกมื้ออ่ะ
เออ ซื้อทุกงวด
ซื้อแม่นมื้อเจ้าซื้อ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 ไปเลย
มันบ่ออกงวดนี้มันจะออกงวดหน้า
ซื้อไปฮอดวันที่16กันยาเลย
สิ้นวิกเลย
อืม
ซื้อตั้งแต่แรงนี่ล่ะตั้งแต่4โมงแลง5โมงแลงมื้อเจ้าซื้อไปเลยมันจะออก
จานพุธศุกร์นี่นะเนาะ
เอาอยากเขียนแล้วอยากเขียนแล้วมือเป็นสั่นๆอยู่นี่
มามามาอย่าเขียนตั้งแต่โดนๆพุ่น
สีน้ำเงินคือสีแดง
เอาสีแดงจังคักเต็มยากันเด้อ
อ๋อ อ่ะ
ของแท้
ของแท้
แท้
สีแดงแรงฤทธิ์
เอาตัวใหญ่ๆอ่ะ
เอา
เอาเขียนตัวใหญ่ๆเลย
ของแท้เอาเขียนแท้
สิเอาท่าเขียนเนาะสิเอาโอ้เจ้ากล้องมาไหม
เอาทาเขียนพร้อมครับ เอาเลยแล้วนี่
เอาเลยละตัวใหญ่ๆนะ
ว่าเราความฝันเนาะ
เจ้ากล้องมากล้องมา
เนาะ
ตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆ
กล้องมา
เส
มาผู้ใดบ่ทันนั่นนั่น
ตัวใหญ่ๆ
เบิ่งน้ำแน่
สิเขียนพร้อมกันคนว่าเอ้า
โอ้ยสิเขียนแมน
โอ
โอ้สมาตัวใหญ่ครั้บเนี่ยเออ
โอ
อ่ะ
้
ตัวเดียว
โตเดียวเลย
ตัวเดียว
แมน
คือแล้วไว้เถอะบัด
ตัวเดียว
งวดนี้ให้ตัวเดียว
ปวดขากเลยพี่น้อง
ตัวเดียวนี่จ้ะ
ป๊อด
สาม
ตัวเดียว
จังไดถึงได้
โต้เด้
อันนี้ฝันนี่อันฝัน
ตัวนี้
อันที่ปล่อยไปนั่นเลขมากซื่อ อันนี้ฝัน
อ่า
ของแท้
อันฝันเมื่อคืนนี่
อืม
อันนี้ของแท้
อันนี้คือฝัน
ของแท้เม็ดเดียว
เอาขอเขียนไล่ไหมนะครับขอเขียนไล่เป้นะเอาพี่ถามเขียนไหมนะครับ
เอาซ้ำเส้นใหญ่ๆเบิ่งมันจังแนมเห็น
เส้นใหญ่ๆครับ เส้นใหญ่ๆ
โอ้ซ้ำบ่
นี่
ย่ำย่ำ
เอาคนสิซ้ำให้
เอาทางไล่เป้
ซ้ำ
ไล่เป้เขียน
เอาทางนี้บ่ซ้ำ
บ่แมนบ่แมน
อืม
ครับ
เอาไล่ใหญ่ๆนะครับ
ไล่เป้ไล่เป้
โอ้หลายปีหลายปีโอ้ยเนาะ
ไล่เป้
เอาเป้ใหญ่ๆเด้อเอา
โอ้โอ้
ไล่เป้
เออนั่นละไล่เป้
เออนี่ชัดเจนเลย
เอาเอาเอา
เออนั่นละ
ว่าเท่
เอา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 
โอ
เอา
้
ปา
เอาเอาเอานี่เด้อ
ด ซื้อตั้งแต่มื้อนี้จนฮอดมื้อออกแล้วว่า
ลงด่วนให้คอยเด้อ
ดวนดวนดวนอ๋อมาดาม
เอาไปลงด่วนเลย
นี่เด้อ
บอกว่าให้ดวนดวน
นี่คือได้นี่ตัวที่ได้เด้อ
ครับ
เม็ดเดียวตัวเดียวครับ
นี่ละตัวเดียวเด้อ
เพิ่นมาบอกแบบนี้เลยบ่มาดาม
นี่ค่ะตัวเดียวแม่นค่ะ ตัวเดียว
เพิ่นมาซิมใส่หูบอกเป็นโตเลยแม่นบ่
แม่นค่ะเพิ่นบอกตัวเดียวเลย
บ่มันตีจากความฝันแม่นบ่
46 เอา
บ่แม่นตี
ชัดเจน
อันนี้คือบอกเลย
เห็นตัวเลขเลย
อันนี้เพิ่นมาบอกเป็น
คนบอกเป็นโตเลย
แม่นค่ะบอก
มาเว้านำเลยว่ะ
แม่นค่ะเพิ่นมาบอกเลยนี่
อืม
มาบอกเลย
คือว่าฝันว่าเป็นเหมือน
4 6 6 4
แต่ว่าเพิ่นเป็นแบบเป็นพี่สาวมากจังซี่นะแต่ว่าเฮาบ่เห็นหน้าดอก
พี่สาวมา
แต่ว่าเฮารู้ว่าเป็นประมาณนี้จังซี่นะ
อืม
เนี่ย
มาบอกจังซี่
แม่นค่ะ
เฮาก็เลยบ่ปากก็เลยเขียนให้
บ่ปากบ่ปากบ่ปากอ่ะเขียนแล้วเด้อแล้วแล้วอ่า
เออก็เลยบ่ปากว่าเป็นตัวใดแต่ว่าเขียนให้
46ตัวเดียว
ฮู้แล้วว่าจังใดถึง
เอาแล้วแล้ว
4664 เด้อพี่น้อง
ถามบ่บอก หยัง
แล้วแล้ว
ได้แล้วสาม
บ่บอกมันบ่บอกมันบ่
แล้ว
โต้เด้
งวดนี่
เอาสามตัวที่ให้แต่
เอา
สามตัวบ่
ก่อนตัวใด
เอาย่ำตัวเก่าลงแน่
ตัวเก่าตัวไหนนะ
ย้ำ
ฮะ
ตัวเก้าตัวใด
ตัวเก่าตัวไหนนะ
อันตัวเก่าที่เฮา
ที่ให้ไป
เขียนเขียนลงเลยค่ะ
มากลงไปนั่นเฮามักเบิ่นเนาะเฮานี่ตัวนี้
ครับ
อ๋อสี่สองสองสอง
อ๋อ 422 เพิ่นมักเบิ้ลครับ
อ่ะเขียนให้หมดเลยตัวเลขมาดามค่ะ
เออ อันนี้ผู้ใดอยากกันนั่นก็เอาสองใส่นำก็ได้
อ่า
โอ้
อ๋
สอง
246ก็ได้
อนั่น
ได้สามตัว
โอ้
ท่านจะได้สามตัวเพิ่นให้เอาสองใส่
แม่น แม่นแต่ว่าเพิ่นให้แค่นี้เด้
ครับ
อืมแต่
แต่ว่าเพิ่นให้สองตัวแค่นี้นี่
วงเลย
ถ้าจะได้สามตัวให้
อืม
นี่
เอา2 4 6เป็นบ่
อ่ะ
นี่ตัวน้อยคักน้อยแน่เนาะ
พอแล้ว
เอา
ซ้ำขี้ตานี่
ตัวน้อยแต่ละบาทสอง
เออเอาไปรับตาเบิ่งเอาเออ
เอา
หลับตาเพิ่ง
หลับตาเบิ่งเอา
หันมานิดนึงหันตั้งที่แน่
โอเคพี่น้อง
อ่ะ
246
เอา
สามตัวเพิ่นเอาให้เอาสองใส่
ไปกินข้าวแล้วเด้อบัดทีนี้เออ
อย่าลืมเด้อสามตัว 246 ที่ให้ก่อนหน้านี้นะครับสองตัวเด็ดเด็ดเมื่อคืน
ไปกินข้าวแล้วไปกินข้าวแล้ว
อาหารมาตรงๆหน่อยแคปหน้าจอ
เลย
จ้าอ่ะ
นะคะใครเข้ามาแคปทันก็ทันนะคะ
อืม
อันนี้ฝันเมื่อคืน
อ่ะ
FC
นี่เด้อฝันวันที่7เด้อ
จ้า
ฝัน
นี่เอามากะเอา
ล่าสุดเนาะ
นี่ละจ้าแม่นี่
ฝันล่าสุดฝันคืนดีด้วยเมื่อคืนเป็นคืนอะไรนะ
ราหูอมจันทร์
อ่า
จันแดง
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 หลายคน
ราหู
แม่น
ก็เอิ้น
อมจันทร์
เขาเอิ้นจันแดงละง่ายๆเขาบ่เอิ้นดอกไอ้
จันแดง
โอ
นั่นดอกเขาเอิ้นจันแดงละ
้เขาเอิ้นจัน
ครับ
บางคนเอิ้น
แดง
กบกินเดือน
แม่นสมัยโบราณจันแดงเอาจะคัก
อ่ะเอาตัวเลขลงซะ
อาจารย์แดงอ่ะโอ
อ่ะ
อ่า
เคจ้าขอให้หมันๆนะ
อ่ะแล้วละเด้อบัดที่นี่อ่ะ
แล้วเราบอกครับ
พอแล้วแม่น
สามตัว
แล้วสิไปกิน
ไปกินข้าวละเด้อ
ได้บอกครับ
ข้าวแล้ว
อ่า
สันสันแล้วสันแล้ว
246 บอกครับ
ตัว
อ่ะขอบคุณมาดาม
เดียว
เอา
หลาย ๆ ครับ
จ้
ขอบคุณขอบคุณ
ผม
า
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะเอาไป
ขอบคุณ
สวัสดีครับขอบคุณ
สุขๆมันๆ
ครับขอบคุณ
มากครับ
เด้อ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่
ครับโอ้อิ่มเลย
ถึกแล้วมาเลี้ยงปลาเผาข่อย
ะ
FC ก็มาเลี้ยงได้
เรามาเรียกเขาก่อย
ไปไป
ไปกันถึกคันนั้นออกสามตัวนะ
เอาไปค่ะ FC
ปลามาเสร็จ
บ่กินแต่ปลาเผาแล้ว
ก็มาได้
FC นั่นน่ะ
แม่นค่ะ เอาปลาเผา
เดี๋ยวมากินปลาเผาก็
ต่อไปต้องเอา
บ่ได้
มาดาม
ปลามา
ให้หลายเนาะมาดามบ่ได้ให้หลาย
เด้อครับเด้อ
อยากฟังออกจากปากมาดาม
เด้
สามตัวนะฮะ
ไหมอยากฟังจากปากมาดามสามตัวนะ
แมนก็
246นะครับ
สามตัว
สามโต้สองโต้
เขียนให้แล้ว ตัวนั้นละ
เว้าเราบ่ได้มันสิเคลื่อน
ตัวนั้นละ
เออแม่น
เพิ่นว่า
อ๋อ
ฮะ
เพิ่นบ่ให้เขา
บ่
บ่ให้เว้า
เออแม่น
ให้ว่า
ที่แน่ๆเขียนให้แล้ว
บ่ให้เว้า แม่นเขียนให้แล้ว
246
โอเค ขอบคุณหลายๆ
สุกหมา
ขอบคุณ
ค่ะ
น้ำกันมาดาม
จ้า
246 นะ
ขอบ
ตัวเดียว 46
คะขอบคุณนะคะ
มาดาม
แม่นเพิ่นให้ชุดเดียว
ขอบคุณค่ะ
เออตัวเดียว46 โคโลเลยนะครับ
เอาเลย
6 โคโล46โคโล
เอาและเอาตั้งแต่อันนี้ไปเลยอ่ะ
ฮะเอายัง ฮะ
เอาตั้งแต่เมื่อนี้
เพราะว่า โอ้ยฝันคักเด้ ฝันคักเด้
เพิ่นว่าให้ซื้อตั้งแต่มื้อนี้จนฮอดมื้อออก
ซื้อเด้อเจ็ดตังเอา
โอ้ซื้อจนฮอดมือออกสมบัติ
แมน
ซื้อแม่นซื้อ
ซื้อ
เอาภาพสวยๆนิ่งๆไหม
ไปเลย
ตัวที่ให้ซื้อไปเลยนี่ตัวใดเน้นๆนะ ให้ซื้อไปเลยตัวเดียวแคนๆนี่ไหม
โตเขียนให้นี่ล่ะ
สี่
ฮะ
สี่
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 หก หก
เอาใส่กัน
หกหกเออ
หก
สี่
สี่สี่หก
เดี๋ยวมาดาม
แม่น
สี่หกหก
หกหกสี่
สี่
สี่หกสี่หกสี่หกเออพี่น้องเด้อ
เพิ่นให้
สี่หกสี่หก
มาดามเลนะครับ เป็นคนฝันแม่น
สี่ สองเอ้ยสามตัว
อืม
มารับชมก็ขอจบ
สามตัวกับ246มันว่ามาดาม
โอ้โดนแล้วเด้เพิ่น
อืม
บ่ได้ให้เนาะ
โดนแล้วไม่ได้ให้
อัน ที่ปล่อยไปนั่นเฮามาก็ซื้อได้เป็นเลขสูตรเลข
อืม
อันเลขมักก็คือ422เนาะ
สูตรมา
ค่ะ
แม่น
เลขมักก็ 422เลข
มาเอา
อันนี้คือเลขฝัน
มัก 422นะครับ
แม่นค่ะฝันผู้เดียว
โดยตรงฝัน วันดีเนาะเอาจังไดให้
แม่นค่ะ
FC ส่งๆมันมานะคะ
ค่ะ
ที่ได้
อืม
เลี้ยงฉลองให้มาดาม
ปลาเผา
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 โอ้อยู่นี่คนละตัวละตัวนะกินเบิดบ่นี่
นี่ก็มานั่งกินน้ำกันอยู่นี่ละ
เอาพ่ออยากใครพ่ออยากถ่ายรวมกันเอากอดคอเลย
โอเค
กอดคอพุ่นเลยเพิ่นน่ะพุ่นไหมพ่ออยากถ่ายรวมน้ำหน่อยไหมเออนั่นน่ะเอ
ขอบคุณค่ะ ถ่ายรูปน้ำเล่าเนี่ยเราคืองามแท้
อเอ อพ่ออยากถ่ายรูป
เอามาขอที่ถ่ายให้เจ้างามงามมาดามมานี่เจ้าเฝ้าไปกินเขาว
เออ คือเด่นแท้บ่เตี้ย
อือ
ฮะเจ้
เดี๋ยวเด้อถ่ายให้ก่อนเด้อ
ข่อยสิเฮ็ดเลขสี่เจ้าเฮ็ดเลขหนึ่งเด้ออิหยังก็สี่อิหยังเกาะ
อย่ามาพี่เนี่ยอันแดดถึงนาเจ้าอ้าย
46 46 46
ข่อยสิเฮ็ดเลขสี่เจ้าเฮ็ดเลขหกเด้อแดดถึงหน้าบ่เด้อเอา
เออ
แดดถึงนา
ไหม
อันโทษ
เจ้าเจ้าผู้สูงมาดามแล้วมาดามงาม
46 46 โอเค โอเคโอ้ชัดแจ๋ว
มันแตกแล้วฮ้อน
อาอย่าคือกิงท้องมายกแท้
46นิ่งๆจังคักจริง
จังคัก
เอาภาพมาให้ข่อยแหน่เดี๋ยว
โอเ
ฮะ
ก่อนเด้อข่อยสิเฮ็ดคลิป
ค